ภารโรงคนเก่า โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดแห่งหนึ่ง มีกฎเหล็กที่สืบทอดกันมาหลายสิบปีคือ ห้ามนักเรียนอยู่ในโรงเรียนหลังหกโมงเย็น ครูมักจะบอกว่าเป็นเรื่องความปลอดภัย แต่รุ่นพี่ในชมรมศิลปะอย่าง วิน กลับคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงาย คืนวันศุกร์ วินและกลุ่มเพื่อนแอบซ่อนตัวอยู่ในห้องชมรมที่อยู่บนชั้นสี่ของตึกไม้เก่า เพื่อปั่นงานส่งประกวด พวกเขาปิดไฟมืดสนิท ใช้เพียงแสงจากไฟฉายและหน้าจอโน้ตบุ๊กเพื่อไม่ให้ครูเวรเห็น เวลาล่วงเลยไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อากาศที่เคยร้อนอบอ้าวกลับเย็นเยียบลงกะทันหัน ลมเย็นๆพัดผ่านร่องไม้กระดานขึ้นมาจนวินขนลุกซู่ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากห้องเรียนว่างเปล่าที่อยู่ชั้นบนสุด นั่นก็คือชั้นห้า ซึ่งถูกปิดตายเอาไว้ มันคือเสียงลากเก้าอี้ไม้หนักๆไปกับพื้นไม้ เสียงดังสนั่น วินและเพื่อนสะดุ้งสุดตัว พวกเขามองหน้ากันด้วยความสงสัย เพราะชั้นห้าเป็นห้องเก็บของที่ไม่มีใครใช้มานานแล้ว ใครขึ้นไปเล่นอะไรข้างบนวะ วินกระซิบ เขากับเพื่อนอีกสองคนตัดสินใจเดินขึ้นไปดู โดยอ้างกับตัวเองว่าอาจจะเป็นขโมย แต่เมื่อก้าวขึ้นไปสู่ชั้นที่ห้า กลิ่นที่ปะทะจมูกกลับไม่ใช่กลิ่นฝุ่น แต่มันคือกลิ่นน้ำมันก๊าซและกลิ่นเหม็นอับ เหมือนอับอะไรบางอย่าง ไฟฉายในมือวินสั่นระริก เมื่อเขาส่องเข้าไปในห้องเก็บของผ่านช่องกระจกที่แตกละเอียด เขาเห็นเงาร่างสูงใหญ่ในชุดสีกากีสีซีดๆ เหมือนเครื่องแบบภารโรงสมัยก่อน ร่างนั้นกำลังยืนหันหลังก้มๆเงยๆอยู่ที่มุมห้อง ขอโทษครับลุง พวกผมกำลังจะกลับกันแล้วครับ วินตะโกนบอก ร่างนั้นค่อยๆหยุดมือ แล้วเสียงลากเก้าอี้ก็ดังขึ้นอีก ครือ ครือ แต่ครั้งนี้มันดังมาจากข้างหลังของพวกวิน วินรีบหันขวับไปมอง แสงไฟฉายส่องไปโดนร่างของภารโรงคนเดิม แต่ทว่าเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว กลับมาอยู่ที่ใหม่ อยู่ตรงหัวบันไดทางลง ดวงตาเขาโบ๋ลึก ขากรรไกรล่างหายไปครึ่งหนึ่ง เหมือนถูกของแข็งกระแทกอย่างแรง ผิวหนังตามร่างกายไหม้เกรียมเป็นสีดำสนิท ในมือของเขาไม่ได้ถือเครื่องมือช่าง แต่เขากำลังลากเก้าอี้ไม้ ที่มีร่างของเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่บนนั้น นักเรียนคนนั้นสวมชุดนักเรียนรุ่นเก่าที่มีรอยเลือดท่วมตัว ภารโรงร่างไหม้เกรียมคนนั้นขยับปากที่แหว่งเว่งพยายามจะส่งเสียง ยังไม่กลับบ้านเหรอลูก วินนึกขึ้นได้ทันทีจากเรื่องเล่าเก่าแก่ เมื่อสามสิบปีก่อน เคยมีเหตุเพลิงไหม้ที่ตึกนี้ ภารโรงคนหนึ่งพยายามฝ่ากองเพลิงขึ้นมาช่วยนักเรียนที่ติดอยู่ในห้องเก็บของ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หนีออกมาไม่ได้ และถูกคานไม้ทับในสภาพที่ภารโรงกำลังพยายามลากเก้าอี้ให้นักเรียนใช้ปีนหน้าต่างออกไป ร่างนั้นเริ่มเดินลากเก้าอี้เข้าหาพวกวิน เสียง ดังบาดหูขึ้นเรื่อยๆ ทุกก้าวที่ภารโรงเดินจะมีรอยไหม้ติดบนพื้นไม้ วินและเพื่อนไม่รอช้า พวกเขาวิ่งฝ่าร่างนั้นลงบันไดไปอย่างไม่คิดชีวิต ทุกคนรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบและแห้งกรังพยายามจะคว้าชายเสื้อไว้ตลอดทาง พวกเขาวิ่งออกไปถึงประตูรั้วโรงเรียนด้วยสภาพสะบักสะบอม เมื่อหันกลับไปมองที่ชั้นห้าของตึกไม้ พวกเขาเห็นแสงไฟสีส้มสว่างวาบเหมือนไฟกำลังไหม้ห้องนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวูบดับไป พร้อมกับเห็นเงาคนยืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่าง ตั้งแต่วันนั้น วินและกลุ่มเพื่อนไม่เคยอยู่เย็นอีกเลย พวกเขาเข้าใจแล้วว่ากฎที่ห้ามอยู่หลังหกโมงเย็นไม่ได้มีไว้เพื่อกันขโมย แต่มีไว้เพื่อไม่ให้ใครต้องไปเป็นเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ในห้องเรียนที่ถูกลืมห้องนั้น